วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 ที่หอประชุมอำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ว่าที่ร้อยตรีสราวุธ จันทวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 2 ประจำปี 2569 โดยมีนายคมกฤษ อุทโก เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่ที่มีปัญหา โดยมีการบูรณาการความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ซึ่งภายในงานประกอบด้วยการเปิดให้บริการคลินิกเกษตรด้านต่างๆ ที่ให้คำแนะนำและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรถึงพื้นที่ โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร ร่วมให้บริการกว่า 30 หน่วยงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมรับบริการจำนวนมาก เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้แก่พี่น้องประชาชนผู้บริโภค